โปรดอย่าพรากหัวใจให้เลิกรา
สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ในคลิปนี้เจมส์ขอนำเสนอวิธีการเล่น Solo กีตาร์นะครับในเพลงคู่ชีวิตนะครับของ Dr Fuu นะครับผม เพลงนี้ถ้าเล่นตั้งสายปกตินะครับ จะเล่นอยู่ในคีย์ G sharp หรือ A flat นั่นเองนะครับผม ตอนแรกเล่นก็จะเล่นเป็น lick อย่างนี้ครับ จะสอนเป็น lick ๆไปเลยนะครับ เออตอนแรกก็จะเล่นที่สายที่ หก ช่องที่ สี่ สายที่ ห้า ช่องที่ หก สายที่ สี่ ช่องที่ หก สายที่ สาม ช่องที่ สาม แล้วก็สายที่ สาม ช่องที่ ห้า สไลด์หาช่องที่ หก สไลด์กลับนะครับ อันแรกนะครับ อันที่ สอง จะเป็นสายที่ หก ช่องที่ สี่ สายที่ ห้า ช่องที่ หก สายที่ สอง ช่องที่ สี่ สายที่ สาม ช่องที่ สาม ครับผมจะเล่นนะครับผมมาต่อไปก็จะเล่น Solo ที่เล่นที่สายที่ สาม ช่องที่ หนึ่ง กดดีดแล้ว pull off ออก ให้เป็นสายเปล่า กดสายที่ สี่ ช่องที่ หนึ่ง สไลด์ไปหาช่องที่ สาม สไลด์กลับ สายที่ สาม ช่องที่ หนึ่ง สไลด์ไปหาช่องที่ สาม แล้วก็สไลด์กลับคืน ต่อไปก็จะเล่น G sharp ใน shape C สไลด์มาช่องที่ เก้า นะครับผม ช่องที่ เก้า อ่าขอโทษทีครับ ช่องที่ แปด ในสายที่ สาม กดสายที่ สอง ช่องที่ เก้า สายที่ สอง ช่องที่ แปด สายที่ สาม ช่องที่ แปด สายที่ สี่ ช่องที่ สิบ สายที่ ห้า ช่องที่ สิบเอ็ด สายที่ สี่ ช่องที่ แปด ช่องที่ สิบ ช่องที่ สิบเอ็ด สายที่ สาม ช่องที่ แปด ช่องที่ สิบ สายที่ สอง ช่องที่ แปด สายที่ สอง ช่องที่ เก้า แล้วก็ถอยหลังมาสายที่สองช่องที่แปด ช่องที่หก ช่องที่สอง แล้วก็เล่น สายที่สองช่องที่สอง pull up หนึ่ง แล้วก็สายที่สามช่องที่หนึ่ง นะครับผมนี่ Solo แรกครับต่อไป Solo ที่สองจะเป็นการเล่น outside นะครับในการดีด outside นะครับคือ ดีด ทีแรกให้ดีดลงในสายที่สาม สายที่สองให้ดีดขึ้น นะครับผม ดูนะครับในชุดนี้ครับใน G sharp ใน shape สี่นะครับผมจะดีดขึ้นจะดีดลงที่สายที่สามช่องที่แปด ยืนพื้นเลยนะครับสายที่สามช่องที่แปด ดีดลงแล้วก็ดีดขึ้นที่สายที่สองช่องที่เก้า แล้วก็ดีดลงที่สายที่สามช่องที่แปด สายที่สองช่องที่สิบเอ็ด สายที่ สามนะครับแล้วก็สายที่สองช่องที่เก้า สายที่สาม สายที่หนึ่งช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ช่องที่ เก้า ช่องที่ แปด สายที่สองช่องที่เก้า สายที่สองช่องที่สิบเอ็ด สายที่หนึ่งช่องที่สิบเอ็ด สายที่หนึ่งช่องที่เก้า สายที่หนึ่งช่องที่แปด สายที่ สองช่องที่เก้า สองที ครับ ต่อไปก็จะเล่นเล่นลิกที่ช่องที่สายที่สาม ช่องที่อ่าแปด แล้วก็สายที่สองช่องที่เก้าถอยหลังมาหาช่องที่แปด แล้วก็เล่นสายคู่ระหว่างช่องที่แปดสายที่สามกับช่องที่เก้าสายที่สอง แล้วก็จะเล่นเหมือนกัน สไลด์ไปหารอบที่สองครับจะสไลด์ไปหาช่องที่สิบ อ่ะช่องที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเล่นที่ลิกเดิม รอบที่สามครับแต่จะสไลด์สายที่สามช่องที่ แปดไปหาช่องที่สิบ สไลด์กลับ ครับผมโอเคต่อไปก็จะเล่นที่ ช่องที่สิบห้า สายที่สามและช่องที่สิบหกสายที่สองดีดคู่กัน นะครับ แล้วก็ช่องที่สิบห้าสายที่สาม ช่องที่สามอ่าช่องที่สิบสองสายที่สาม ช่องที่สิบสาม ต่อไปก็เล่นเหมือนเดิมช่องที่สิบห้าและช่องที่สิบหก รอบสองครับ แต่จะมาเล่นที่สายที่หนึ่งช่องที่สิบห้า สิบหก สิบแปด ดันสายที่ช่องที่สิบแปดสายที่หนึ่ง นะครับผมแล้วก็จะกลับไปเล่นที่ ลิกที่ อ่า G sharp shape C นะครับจะเล่น นะเสียงเป็นอย่างนี้เล่นสองรอบ นะ แล้วก็จะเล่นที่ช่องที่ห้าสายที่สาม ช่องที่หก แล้วก็ช่องที่แปด เล่นช้าๆให้ดูแล้วกันนะครับผม เล่นกีตาร์ให้สนุกครับผม